กลับขึ้นมารอบสองพี่น้องหลังจากที่กินข้าวกับป่นกบแล้ว ขึ้นมาส่งข้าวจี่ไว้พี่น้องยันหมดตอมสบายดีทุกคน ของบ่ใส่เสื้อซองโตแขนยาว สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านพี่น้องจ้า
น้ำหนามันน้ำแดงน้ำ
ขึ้นมาซุเพิ่นยังบ่ทันได้กินกันเถื่อพี่น้อง สิแยกออกจากนี่บ่
อืม ว่าสิต้มตอนกินซุมาน่ะสิใส่หม้อน้อยนึง
บ่ได้เห็นแม่อาเตะแต่โดนแล้วพี่น้อง งามขึ้นกว่าเก่าพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องโอ้ยสิได้สิ
<laughs> บ่ได้เห็นหลานสาวแต่โดนแล้วงามขึ้นกว่าเก่า ฝีมือแม่อาเต้พี่น้องข้าวปุ้นเจ็ดสิบโลน้ำน้ำหม้อยักษ์พี่น้อง
จะข่อยจังใด
ป๊อติ ลูกชิ้นใส่ตอนได้มาเอิ้นบ่
จังว่ะ
มื้ออื่นว่าอย่ามันบูด
ใส่มืออื่นเอาเนาะ
ลูกชิ้นปลาซ้ำ
อืม
ปู๊ยพี่น้องข้าวปุ้นเจ็ดสิบโลปั่นร้อยโลน้ำเพิ่น เฮ็ดเพื่อเวียน
เผื่อเมียนี่มันบ่พออะไรเงี้ย
แม่น เฮ้ย พู้น อาเต้พี่น้องเอ้ยนางเอื้อมเทื่อมอยู่
ตัวนี้สิแบ่ง แบ่งกินตัวนี้
ตัวนี้คือแบ่งกิน ปั้นป่นกบมาแล้วจักปะเบิดสิเบิดจักจับเด้อ ลงไปแล้วก็ไปรดต้นไม้เพื่อสิแล้ว อืม
ยังคือเพิ่นสิไปนำกันบ่น่ะ
ไผเวียดเวียดกับอัน เวียดกับอันพ่อใหญ่พามเพิ่นมาเอาเสี่ยวบ่นั่นน่ะ
เออ เพิ่นให้เสี่ยวเพิ่นไปนำ
โอ
เสี่ยวเพิ่นกำลังสิย่างไป
้ เสี่ยวเวียด
เออ
อืม ช่วงเราก็ซอยอ่ากะหล่ำเบิดหมื่นกว่าพี่น้อง เบิดหมื่นกว่าหมื่นคือจักสิบโลบ่
โอ้ยบ่แม่นสิบโลหนึ่งบ่บ่ฮอดสิบสองโลซ้ำอืม
ถุงหนึ่งนะ เออ
บ่เบิดดอกเนาะ
เอาเลยบ่เบิดดอก
พอเนาะ
ตีนนะลงนี่บ่นี่เออใส่ได้ตีน ข้างนี้
เออ มาถ่ายเอาด่ากันดีกว่า
ยังก็ดุย โอ๊ย
เห่าใบไม้ตี
เห่า ใบไม้ตีนกระตุกเห่าบ่
เออ เห่าฮะเห่าห้ามดอก
อันแรกบ่
สิบ อันนี้นี่นี่บวกบวก สิซีมตัวน่ะบ่
ซิมตัวไหน
เอาซีมโลดซะตัวนี้อันนี้นี่นี่ อย่าว่ามันลงตีนไก่ลง ลองซีมดู นัวบ่ ซีมหน่อยมันบ่ฮู้รสชาติ บ่พอหยัง ว้าย
ซีมสามเทื่อแล้ว
หีบสามเทื่ออะไรยังบ่ฮู้รสชาติ
มาลงบนเลยปูปลาแล้วนะเนี่ย
ลงไปแล้ว
ไปกินต่อเด้อมาเด้อ
แล้วใส่อีกมันก็เข้มแหละ ยังสิจ่ายอยู่บ่
ออกหมด
ลูก
เออแซ่บอยู่
ซีมสามเทื่อยังบ่ฮู้รสชาติสุย ซีมสามเทื่อยังบ่ฮู้รสชาติมันก็ยอม
เปลี่ยนทั้งหมอเลย มันจะอยากมาเข้มข้นเนาะ
สงสัยสงสัยเป็นหน้าเตยนะอีเม่เลย เผื่อมันเย็น
เผื่อมันเย็นแม่นแล้ว
คนรวยๆคนนั้น
นาง
มึงดูยายเขียว ชิมดูยายเขียว
โอ้สิ้นลายแท้นี่
อย่าไปถอกลง
ซิมรสน้ายังสิไปถอออกอยู่อือ
มาถอกนี่นี่
อันนี้คือเขานะ
หอยจ้องมันซิมแล้วเลย
อือ จองซิมแล้วอะไรก็ได้
โอ้ยคือพอจะเละจะลูกเอ้ย
อันเด
มันยังจางบ่
โอ้ยกระจาง
<coughs> น้ำตาลบ่เตะ
น้ำตาลก็ยังบ่พอ
แป้งนัวเด้
อืมเป็นหมอก็บ่พอ
นั่นเด้ น้ำตาลแค่แป้งนัวว่าแล้วคันแม่โปมาซิมนะ <laughs> สิบ่ให้หูบซ้ำเถื่อจังได๋
จางเด้ จางเด้
น้ำตาลก็ลงนั่ง
บ่ปลาแดกนะพ่อบ่เรื่องอีก
ปลาเด็กบ่ เกลือเดี๋ยวลง
ยัง อยากเบิดทงอยู่
หือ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 
อันถ้าซื้อเห็ดอันอันนี้มันต้องเปลืองเป็นนัวอยู่แล้วนะ น้ำหนึ่ง
อืมแม่น
เอาน้ำตาลลงน้ำเลยนั่ง
เอา
อืมแซ่บแน่นอนพี่น้องเอ้ย
บ่แซ่บก็มันหูไปติ
บ่แซ่บมันฮู้ไป
แบ่งนัว
อืม
เอาเอาขิง เกลือ ขนม
สบายดีทุกคน
มี
กินน้ำกับคุณเดียวกันพี่น้องเอ้ยมันยังอันนี้คือเป็นสุกอันนี้นะ
ปลาแดกก็ลงอีกเนาะ
อืมเอาปลาแดกใส่เลยเอาปลาแดกกระดำมันนะนางใส่นะ
ปลาแดก ปลาแดกบ่หรือเกลือแหละ
ปลาแดก
ปลาแดกใส่น้ำอ่ะอย่าใส่ลายเกินเด้อเกลือเด้อเกลือก็ใส่ลายแล้วบอกบ่ทันใส่บ่นะ
เรื่องนั้นจะใส่แต่น้ำหนัก
อืมสุดยอดเลย ไม่แซ่บให้มันรู้ไปทีนี้
บ่นัวก็มันหูไปติ
อืม ฝีมือแม่อาเต้
น้ำตาลใส่แล้ว
ใส่แล้วน้ำตาลเบิดเป็นโลเลย
ก็น้ำตาล อืม
ใส่
อันนี้คือนะ
ตัวน่ะใส่ตีนตัวน่ะตัวน่ะแบ่งออกสิกิน
อืม
แล้วเราก็ต้องเพิ่มอีกแล้ว
เมื่อสองคนบ่น่ะขี่ขี่รถจักรนะ เย็นได้ ฮอดหั่นน่ะเย็น บิดแหละ
เป็นไข่นะ
ผู้อยู่โซนใต้ที่ย่านอุ้ย อันนี้ได้เฮา เฮาเคยผ่านแล้วเฮาอยู่ใกล้เฮายังย่านเย็นๆ เห็นว่าอยู่ใกล้ปราสาทก็ย่านเด้อ เพิ่นลงทั้งที่สว่างพี่น้องลงทั้งเฮือนเฮาไปแหละทั้งเถียงนาเฮา
แล้วตามันน่ะ
แบบเหมือนมันแนมหลังไปเหมือนมันสิมีหยังคือคือข้างล่างเนาะ
ทั้งขี่
เออ
ทั้งขี่ทั้งล้างกระเจียว
จูพออยู่ชื่อเฮา
เสียวไดคันขับน่ะใครแน่
ครับ เออไพ่กับพระพระมุกเป็นคนขับรถประโยชน์ขึ้นมารถมันได้
ใส่
จูพอโยชน์มานั่งเนาะ
โอ
จูพอโยชน์ไพ่กับพระพระนั่นอีบุญนะครับรถประโยชน์ฮะ
้
ขับรถขึ้นมาเซยสิว่าได้เฮากับบุญได้
อื
บ่ได้ไปดิตลอดบ่
ม
อืม ขี่ก็ขี่รถประโยชน์สิว่านี่ได้เออเออ ไพ่นี่จูคือพระพระรถประโยชน์นั่นคือเฮาขับขึ้นมา
อืมหึ ดำเกิบมาแล้ว
สาสว่าง สาสว่างไม่สาสว่าง
หำแนมมาด้วยหำเต้เอ้ยอะกุ้ยสั่งเด้
อาลินเกมนี่
โดยเอาเล่นเกม
แค่หลอนนะ
อืม มาห้ามแขวหลอดแล้วน่ะนะ
ตามเล็บแล้ว
นานจักปีละเตะ
หาปีไป
หาปีปลายสามเหลี่ยมเลยเด้ อืม เดี๋ยวจะลองซิมอีกพี่น้องเอ้ย
ไปบ่บ่กินบ่พูดนะ เด้ไปเลย ไปเลย สองคนไป จะไปไปบ่ รถมันมีคนอยู่นะ
อืม
ดู
<coughs> อย่าให้มันมารอบสองนะเนาะเตะ มารอบสองในขาหักเนาะเตะ
อืม
<coughs>
เป็นนัวมาอีกแล้วจ้า ใส่ตัวน้อยวันนี้ตัวนี้นะพ่อแหละที่มานัวยังกระโดดกันนี่
แม่นเบิดไปครึ่งโลแล้วบ่หั่น
มันเป็นอะไรนะ
สิไปใส่ตัวนี้
นะ
จับนี่
อืมอืม ล้างหม้อ
ตามหมอมัน
อันนี้
นี่คือแย่งสิกินพี่น้อง ให้ตักให้มันบูด
พี่ก็ไหวว่าเป็นว่าเป็นว่ายังลาย
เออไปนัวน่ะ
เฮ้อแซ่บบ่ อืม ให้ซีมเบิดสุคนบัดนี้พี่น้องอืม เออ
เอาเห็นนะบริษัทนอกได้นะ
โอเคก่อน
เอาเต็มๆโลด อืมตีนเน้นๆพี่น้อง
ไม่ใส่ยัง
ใส่บักกล้วย
ตักตักกิโล
มีแต่แตงให้เอื้อยเมื่อกินกับน้ำอันถ้ามากินข้าวอิ่มกันเลยทุ่งย่างหาบ้าน
กินจ้าเลย แตงให้
อุ้ยขอบคุณให้อยู่ในเลยเนาะ
หาเอาทงหน่อยนะเอา
อืมเส้นกระปุ่นนะนะ เป็นตาแซ่บหั่นหั่นขนาดเลย
หน่อยค่ะนั่นน่ะ
อืม หานได้นะวะ
มาเซ้ง เออ
ไม่เคย มาหาละกินกูกูเลย
กินกับปุ่นต้องกินกับกะปิพริกดิบ นี่อกอกระบาดนี่ตัวนั้น ไหนนะ
สบายดีเด้อพี่น้อง
ส่งมาขอบใจนำกัน
อย่างวะ
อยู่ในห้องการไปอยู่ในห้องการเด้ออันเด้อ
เปิดแล้วละ
เปิดแล้ว
มนต์ต้องมาอยู่แล้ว
เด้อมากินแม่ฮะขอบคุณ
อืม เข้มข้นขนาด
คือบ่นะ คือบ่พากันใส่ประตูประตู
อืม
กะปิเด้อจ้ะ
ไปเฮ้ย
มันปีคือไม่ได้มากัดจ้ะ
โชคดี โชคดีมื้ออื่นเจอกันใหม่
มื้อเจอกันใหม่นะ
เออมืออื่นนะไม่ด้วย ย่านกะหามโดได้กี่มาส่ง
ไปไปเมื่อกี้เราตามหลังเด้อเอ้ย
โด มานอนอยู่พุ่นเนาะ
ให้นอนเผาห้าน
นอนพี่บ่
นอน ฮะ
ให้นอนเผาห้านตั้งมันงานนั่นแหละ พวกเดียวเขาจะไปอยู่เขาจะลงไป นี่มันก็หลอก
อืม
อืม แม่เจ้าคือบ่กัดเบิดหมากนะ
การเริ่มมาแล้วก็เอาหัวหนูว่าว่าว่าแล้วก็กินน้ำสิเพชร
แต่อย่างเด้อได้ยินบ่เมื่อวันนางแตนนางเต้น
หูนังแตนกับหูเด้อน่ะซ้ำกัน ห้องสามคำห้องสามคำน่ะบ่ได้สะเทือนอย่ามาเฮาว่าคันไหนเฝ้าเฮือนกับโจรเฝ้าเฮือนเบิดจังว่า
โชคดีก็มาในกลัว
อย่าว่าเพิ่นมื้อน่ะคันแม่นายจู้นี่เฝ้าเฮือนกับโจรตบใส่ดังกับหมูเมืออย่างว่า โอ้เด้อสามบาทอยู่นอกยังบ่ฮู้เมียวเข้ามาใน
เมื่อก็ด้วยนางแตนก็จื้อๆอยู่
เอาไม่ได้ยินไหมจ๊ะ
โอ้ยงี้แล้วมันบ่พังหยังมาแต่ว่า คันได้ว่าแล้วกูขี่ลมอือ เป็นได้แซ่บอยู่นะ
มันเย็นมันสิเข้ม
กินกับกะปิเขากันค่ะ
อืม
พูดประแดกหักอะไร
เฮานะครับคันพอจะเล็บเฮาบ่มักเฮาเนาะก็พูดนะ คันบ่พอประเดะพอจะเล็บอยู่ในน่ะ
อ่า ออกหูเลยเจ้เอ้ยบ้านนี้
เด้อมาพริกเพชรเด้อสิบอกให้
ยังมันเบิดหมากจ้ะ
อืม น้าสาวเห็นเฮากินกระเดะเป็นตอนนึง มันจะประเดะตะกี้เฮากินมันไปเลย
ตะกี้เนาะเขาเน้นปลาแดกเนาะ
อืม
มันมันสิมีน้ำตาลมันสิมีรสดีเนาะ
อืม
จะเป็นนัวกับปลาแดกตะกี้กี้นะ
อืม
พูดนะปุ๊บประเดี๋ยว
อืม
คือว่าเอ็งหยั่งนะเอ็งหยั่งนะเธอ
ทิ้งเหรอทิ้งธรรมดาเนี่ย
อืม
ทิ้งของหยำหมดเนาะ
อืม ปิดหลับปิด
นะ
มา